School of Animatronic Glamrock S Sun Escape 1 ให้เสียงภาษาไทยโดย UfaCHRM
เฮ้ย
หวัดดีเพื่อน
โอ้ว่าไง นายมาหาฉันทำไมเหรอ มีอะไรให้ฉันหรือเปล่า
ก็พอดีว่าฉันแอบชอบคนใดคนหนึ่งอ่ะ คือแบบฉันอยากจีบสาวคนนั้นอ่ะ ฉันอยากไปหาเธออะให้ฉันไปได้ไหม
โอเคได้สิ นายลองไปจีบเธอนะ และเธออาจจะชอบเธอยังไงก็ได้ ฉันเป็นกำลังใจให้ ไปเลย
เฮ้ยล็อกแซน
มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
ไปละ
เฮ้ย นายนี่ก็ทำอะไรไม่เป็นเลยนะนายเนี่ย
เอาว่าไงนะทุกคนวันนี้กูมีอะไรจะบอกนะ ก็คือวันนี้เด็กใหม่นะก็คือเด็กใหม่ มันอยู่นี่นะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาแล้วครับ
โอ้ น่ารักมากๆเลย ฉันขอเป็นเพื่อนกับคุณได้ไหมคะ
เฮ้ย เขามาสนใจแล้ว เร็ว ตั้งใจฟังคุณหน่อย
เดี๋ยวฉันจะอยู่เป็นเพื่อนกับคุณเองนะ
โอเค ตอนนี้ฉันพาเธอมาถึงแล้วนะ นี่นะประตูนี้ เดี๋ยวฉันจะเปิดให้ดูนะ โอเคนะ เดี๋ยวฉันเปิดแล้วนะ
เอ๋ ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรนี่นะ โอ๊ย
อย่าบอกใครล่ะ
ฉันได้หรือเปล่า
ช่วยด้วยค่ะ
เอ๊ะนั่นเสียง Roxanne Wolf นี่นา ทุกคนครับได้ยินอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าครับพอดีว่าผมเห็นนะ เฮ้ย เห็นไหม อย่าบอกว่านายจับ Roxanne Wolf ไปนะ
ใช่ นายหลับโลกแซมบูไปใช่ไหมหรือว่านายมาจากที่อื่น มันเกิดอะไรขึ้น
ใช่นั่นเพื่อนของฉันบอกมาอย่างนี้ว่าเธออยู่ที่ไหน ผมคือผมไม่รู้
โอ้
ฮะ เดี๋ยวนะ
เออพวกแกนี่จำฉันไม่ได้เลยสักนิดเลยนะว่าผ่านมา1 ปีแล้วอะแต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ ฉันจะต้องจับสุดท้ายจับแกให้ได้